ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูผิดคายอ้อเอานี่บาดนี่ไฟคือดับพยาผานว้ายเป็นตลอดเนี่ยแต่บ่ทันได้เข้าโรงแถบาดที่นี่
โอ้ยคือเป็นจั่งซี้เว้ย
โอ้ย
แม่มันนี่ขนาดซ้ำนี่กับซ้ำนี่ละน้อย
ห่วยอันเป็นตาบ่ล่ะพยาผานอ่ะแต่ว่าก่อนสิเว้าจากับ
โอ้ ปาดโธ่
เอฟ ซี แฟนคลับก่อนสิมาเว้ากันหลังจากที่บอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงปล่อยน้ำจิ้มออกมาแล้วพยาคำผานสำหรับทีเซอร์ภาพยนตร์คายอ้อพยาผานสิบห้าวินาทีที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหแค่สิบห้าวิยังขนลุกก็ได้ขนาดนี้สิเป็นจังใด
อือ ปาดโธ่
แม่นฮ้อนหรือแม่นหนาวอยู่นี่
กูย้าน
ย่าน
เออ
ขนลุกออกไปเบิ่งจักรอบแล้วมื้อนี้
โอ้ยเบิ่งกับฟังแต่เสียงเอานั่นแหล้ว
แนวใดถ้าฟังแต่เสียงมันบ่ขนลุกเด้อพยาผานมันต้องเข้าไปเบิ่งตัวอย่างป๊าดถึงโทหลายๆคนหลังจากที่ปล่อยออกมาตอนแรกพยาผานแม่นผู้ใดฉากที่ว่าเอาหัวเอาหัวลงมาตั้งกับพื้นนั่นแหมแม่นผู้ใดนั่นแหมหลายๆคนบอกเป็นเสียงเดียวกันแต่ว่าข้อยคิดว่าต้องเป็นผู้นี้แน่นอน
หาก๊อกมัน ไผน้อย
นางเอกนางเอกนางเอกออมแอมคิดว่าได้พี่น้องแต่ว่าต้องไปรอพิสูจน์วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยแววแววว่าอ่าทางฟังสปปกันนาซิมีคือกันให้คำผานสำหรับภาพยนตร์คายอ้อแม่นบ่
อืมมีมี เออเพิ่นเหมาไปทางสปปแล้ว
สามโรงด้วยกันแม่นบ่ แม่นบ่เอาแล้วเป็นจังไดหลังจากที่
เออ
เอฟ ซี แฟนคลับได้เข้าไปเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะสามโมงเช้าเก้านาฬิกาเลิกดีเลิกงามว่าซั่นเถาะอ่าทางด้านผู้อำนวยการผลิตนี่ล่ะหนุ่มโจยมนินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นปล่อยออกมาบ่ว่าสิเป็นทางช่องแดงอ่า
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงในหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดเรียกว่าสำหรับหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดสี่ชั่วโมงแรกให้คำผาน
เออ
ล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออ
เป็นจังไดออนซ่อนบ่ป้าข่อยเข้าไปเบิ่งสี่ชั่วโมงล้านแตก
โอ้ ถือว่า บ่ฮู้ล่ะสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องหนังเรื่องนี้แต่ว่าสิบห้าวินาทีที่ผ่านมา
อืม
บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นหนังสยองขวัญอีกเรื่องหนึ่งที่ว่ากันว่าผู้ใดมักแนวนี้ต้องเบิ่ง
คือว่าเป็นสิบห้าวินาทีที่ขนลุกได้ตลอดในสิบห้าวินาทีที่เขาไปเบิ่งเลย
แม่น
สำหรับภาพยนตร์คายอ้อแล้วเขาไปซองเบิ่งพยคำผานเรียกว่าอ่าเหล่าคนดังหลายๆท่านนำกันพี่น้องมีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอใต้อ่าทีเซอร์สำหรับภาพยนตร์คายอ้อนี่เป็นจำนวนมากเลยพยคำผานเหล่าคนดังคือว่าจังใดล่ะเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นจังสิแหม
ครับ อืม
หลายๆคนบอกว่ารอรอรอว่าสั่นเถาะสำหรับภาพยนตร์คายอ้อ
ครับ แต่ว่าหนังเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะต้องบอกพี่น้องไว้ก่อน
ว่าจังใด
เด็กและสตรีมีครรภ์
แนวใดพยาผาน
คันสิเบิ่งต้องมีอ่าคนดูแลอย่างใกล้ชิด
จังใด
หึ
จังใด
มันเป็นตาย้าน
มันเป็นตาย้าน
เออ
อ๋อ
คันเด็กน้อยไหลไห้เฮ็ดจั่งใดแต่ข้อยเบิ่งซำนี้ข้อยก็ย้านผู้แรงเดะเนาะครับผมเป็นคนบ่มักหนังอันแนวจั่งซี้พี่น้อง
แม่นบ่
เอออันอันที่มันดนตรี
อืม
ฟึบขึ้นมานี่ข้อยช็อกเลย
อืม แต่ว่าข่อยว่ามื้อที่เขาโรงหนังแท้ๆน่ะพยาผานจักชั่วโมงบ่รู้ล่ะขนาดสิบห้าวิก็ยังขนลุกขนาดนี้ข่อยเชื่อว่าหลายๆคนมันเป็นหนังที่ว่า
อืม อืม
เกินความคาดหมายสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้แอบเห็นบางคอมเมนต์เนาะบางคนบอกว่าโอ้บ่คาดคิดว่าสิเป็นแบบนี้บางคนคิดว่าสิเป็นแนวจังไดล่ะอ่าเรื่องราวคือจังดาวจรัสฟ้าอีหยังจังซี่แหม
อืม อืม
อ่าพอถึงจะมาเห็นน้ำจิ้มบางตอนโอ้โหเกินคาดอีหลีเชื่อว่า
แต่ อืม
วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหลายๆคนเข้าไปเบิ่งในโรงภาพยนตร์นี่
สิบเจ็ดบ่
สิบเจ็ดกรกฎาคมข้อยเชื่อว่าต้องมีแบบนี้แน่นอนพะยะผาน
เออ
คือว่าปิดตาหนึ่งสิ่งเบิ่งตาหนึ่งสิแหม
ข่อยละผู้หนึ่ง
แม่นบ่
ข่อยฟังเสียงเอาดอก
อืม
เออ เพราะว่าข่อยย้านอีหลีพี่น้องข่อยบ่มักหนังแนวนี้ แต่ว่าคันสำหรับคันแม่ม่านคันสมมุติว่าผู้ออกลูกยากก็เป็นตาไปเบิ่งอยู่เด้
เอาใด
เอาอยู่ดีๆเบิ่งทึบขึ้นมาคอตั้งพื้นมึงสิแม่ออกเลยบ่ได้เบ่งยาก
เจ้าก็บอกเกินไป
เอาอีหลี
พ่อใหญ่ผาน
เอาแต่ว่าพี่น้องนี่คือสิบห้าวินาทีที่เฮาเห็น และที่เหลืออีกเด้แต่ว่าบอสโจบอกแล้วว่า เป็นหนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัย
อืม
เออ มีหลากหลายรสชาติบ่ว่าสิเป็นดราม่าหรือว่าอ่าหนังตลกอ่าแกมกันกับสยองขวัญนิดๆ
ดราม่า comedy
เออ
จังซี่บ่
แมน
อ่าขนลุกจังซี่บ่
อืม
ครบรสว่าซั่นเถาะ
แมนแต่ว่าอันนี้เพิ่นคือสิบห้าวิพี่น้อง เพิ่นก็ต้องเอาที่ว่า ไอ้ตัวที่มันไคลแม็กซ์
อืม
ออกมาให้เฮาเบิ่งก่อน
แค่น้ำจิ้มแค่น้ำจิ้มแค่น้ำจิ้มบ่รู้ว่าไคลแม็กซ์จริงๆแล้วมันอาจจะเยอะกว่านี้พะยะผานอันนี้คือแค่แค่น้ำจิ้มบางตอนว่าซั่นเถาะแค่เพิ่นปล่อยออกมาแวบๆแวบๆจังซี่แหม
เออ อืม
โอ้โหเรียกว่าสี่ชั่วโมงล้านแตกก็ถือว่าอ่าเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าจังใดล่ะพะยะคำผานมีแนวโน้มที่สิดีที่สิปังหลายๆคนบอกว่าขอให้พันล้าน
อืม อืม
บาดที่นี่เสียงผู้ใดกล่อมลูกพะยะคำผานเว้าฮอดเว้าถึงกันหลายเพราะว่าได้ยินแต่เสียงแม่นบ่แต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามฮู้แล้วล่ะเสียงคุณย่าสุภาพบอสโจเพิ่นเว้าแล้วบ่เอาเสียงผู้อื่นสิเอาเสียงแม่ของเพิ่นเพราะว่าถือว่าเป็นคำเว้าจากปากของแม่จังซี่แหม
อืม เออ อืม อืม
อ่าก็ส่งกำลังใจคุณย่านำตอนนั้นเพิ่นก็บ่บ่ค่อยสำบายเด้ขนาดว่าบ่ค่อยบ่ค่อยสบายเด้ช่วงนั้นแม่นบ่อ่าช่วงที่เพิ่นเริ่มถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อเนาะแต่ว่าคุณย่าก็ยังนี่ล่ะก็ยังเพื่อลูกเพื่อเต้าว่าซั่นเถาะเพื่อทีมงานแม่นบ่
อืม อืม แต่ว่าเสียงนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง
แนวใด
กาลเวลาเฮ็ดอีหยังเราบ่ได้อีหลีคุณย่าสุภาพแม่น
คุณย่าสุภาพเป็นจั่งใด
สมกับเป็นนางเอก
อืม
เออ เอาพี่น้อง เอา โอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะข่อยย้านเด้
หือ
ข้าบ่เห็นข่อยไปเบิ่งอย่าดราม่าเด้อพี่น้อง
แนวใด
ข่อยย้าน
โอ้ยเจ้าก็เข้าไปเจ้าก็ปิดตาไว้บ่เบิ่งบ่ได้ไผคำผานสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเพราะว่าเห็นน้ำจิ้มแล้วหลายๆคนบอกว่าเข้าโรงมื้ออื่นเลยได้บ่จังซี่แหม
เอาจั่งซี้ซะ
บาดที่นี่ไปกดดันไปกดดันทีมทีมอ่าตัดต่อเพิ่นในบาดที่นี่อยากเบิ่งแล้วจังซี่แหม
อืม อืม บ่บ่น้อย
แนวใด
ข่อยสิเสียเงินซื้อบัตรให้เจ้าเข้าไปเบิ่งดอก
ส่งตัวแทน <laughs> ส่งตัวแทนหมู่บ้านจังซี่บ่
แล้วไปเว้าสู่ข่อยฟัง แม่น เจ้ามาเว้าสู่ข่อยฟังเอาว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เอา
บ่ข้อย ถ้าข้อยไปเบิ่งผู้เดียวข้อยก็ย้านข้อย ฮ้อง คือกันเด้ถ้าเบิ่งหนังสิคือ
โอ้
แต่ว่ามันเป็นถือว่าสำหรับคนไทยเนาะสิว่าย้านจั่งซี้ก็แม่นอยู่แต่สำหรับความเชื่อความศรัทธาจั่งซี้แหม
อืม อืม
เรื่องราวขนลุกเรื่องราวแบบนี้จั่งซี้พ่อใหญ่คำผาน หลายๆคนบอกว่าย้าน แต่เชื่อว่าหลายๆคนอยากเบิ่งถึงแม้ว่าในความกลัว แต่ลึกๆแล้วอยากเบิ่งเด้ เพราะว่ามันมันเป็นอิหยังที่ว่าอยู่คู่กับคนไทยเด้ขนลุกอาถรรพ์ลี้ลับจั่งซี้อ่าความเชื่อความศรัทธาจั่งซี้
เออความเชื่อ เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองบ่เห็น
อืม
แล้วไทยว่ากันว่าเฮ็ดได้ออกมาดีแฮงอีหลีแนวนี้
สำหรับภาพสำหรับภาพยนตร์แนวนี้
แนวนี้เออคือว่าเฮ็ดออกมาได้ดีแฮง
อืม คือว่าบ่เป็นสองรองไผเลยสำหรับแนวนี้สำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์แนวนี้ว่าซั่นเถาะ
แม่น เออ ถ้าสิเป็นพวกไซไฟพวกไอ้อ่าแอคชั่นจั่งซี้
อืม
ถือว่าต้องยอมรับว่าเรายังยังบ่ทันเขา
อ่าต้องเป็นต่างชาติ
ต้องเป็นของอ่าต่างชาติต้องเป็นทางค่ายใหญ่ๆเพิ่น
อืม แต่ว่าถ้าเป็นแนวนี้ คือว่าต้องต้องยกให้คนไทยเลยว่าซั่นเถาะแม่นบ่
แม่น แล้วก็หนังแนวนี้พี่น้องเป็นหนังที่สร้างรายได้ได้สูงๆไปสังเกตเบิ่งหนังแต่ละเรื่องถ้าเป็นหนังแนวนี้คือทำเงินได้
อืม
เยอะคือจั่งสัปเหร่อนี่นี่เป็นตัวอย่างบุปผาราตรี
อ่า ก็ต้อง
หลายแนว
รอติดตามถือว่าสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะรวบรวมเหล่าอ่าอินฟลูมีชื่อเสียงทางภาคอีสานหลายท่านนำกันแม่นบ่รวมถึงคนมีชื่อเสียงแล้วก็ส่วนมากแล้วจะเป็นคนทางภาคอีสานบ้านเฮา
อืม อืม
แล้วก็ผู้อำนวยการผลิตก็เป็นคนอีสานบ้านเฮาแม่นบ่อ่าบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะต้องรอติดตาม
ข้อยสิ ข้อยสิไปซื้อเอาแบบนี้ดอก
แนวใด
ข้อยสิไปซื้อเอาเฉพาะตอนที่มีอันนี้นี่อันอินฟูนี่พวกอันยาวลูกหยีพวกอันเพียงแพ้วจังซี่แหมไปเบิ่งเอาตอนเพิ่นตลกแหม
อืม
ตอนสยองขวัญข่อยข่อยบ่เอาเด้อ
คือว่าผ่าน
ลดให้ข่อยแหน่เด้อเออคือว่าข่อยบ่ซื้อเต็ม
คือว่าผ่านว่าซั่นเถาะ
สยองขวัญข่อยบ่เบิ่ง
เอาเอาต้องรอติดตามพี่น้องสำหรับภาพยนตร์คายอ้อทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศว่าซั่นเถาะ
อืม
<coughs> วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นหนังของอ่าคนไทย เป็นคนทางภาคอีสานนี่ละนี่ละแนวภูมิใจแฮงแม่นบ่เป็นผู้อำนวยการผลิตบอสโจพี่น้อง
แม่น อืม อืม
จังซั่นบ่โอ้ยพ่อใหญ่ผาน
มันอิหยังอีกล่ะเดี๋ยวนี้
มันเป็นจังใดก่อไฟนี่มันคือบ่เป็นใจแท้มื้อนี้มันเป็นจังใด
ป๊าดโธ่
เอาจังซั่นพี่น้อง เดี๋ยวสิร้อนไปก่อนนี้พ่อฮะ
บ่แม่นข่อยว่าเราถูกแล้วล่ะ
ถึงยัง
อาถรรพ์คายอ้อ
โอ้ย
คือแม่นบ่จ่ายค่าไฟหน่อยบ่เขาเจียนบ่นี่
บ่แม่นอาถรรพ์แล้วล่ะติ
เออ
อ้าวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ย